เนี่ยควรเอาออก นะครับ ลูกคู่กันเนี่ยเขาจะดก ดกมาก
มาก
ๆเนี่ยครับ มัน5 ลูก6 ลูกก็อยู่ตรงเนี้ย กระจุกเนี้ย ก็เอาออกครับ ไม่ต้องเสียดาย เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ ลูกที่เหลือ เขาจะสมบูรณ์ เขาจะแข็งแรง ลูกจะใหญ่ ผลจะใหญ่
น่าดีเรื่องลูก
เนี่ยครับ
ให้ตัดทิ้ง
อย่างเนี้ย4 ลูกเลยเนี่ย กิ่งเนี้ย
เนี่ยตัด
4 ลูกเลย
ได้ตัดมันวันนั้นมันยังเรื่อง นั่น
วิธีตัด เมื่อกี้นี้ลูกออกไปแล้ว แต่เนี้ยลูกใหญ่ลูกใหญ่อย่างเงี้ย เราเอาลูกนี้ออก เพราะว่าลูกนี้ใหญ่แล้วลูกนี้มันจะใหญ่ตาม
อืม
ครับผม เนี่ยฮะ
เอาออกเป็นลูกเลย
ครับ เนี่ยฮะ เนี่ยมันเริ่มเหลืองแล้วเหลืองอย่างเงี้ย เขาเริ่มสลัด เดี๋ยวมันจะดำเลย เรามาช่วยเขาก็คือกลิบไปเลย
อืม
ครับ เรามาเดินดูแล้วก็กลิบไปเพลินครับ ถ้าเข้ามาแล้วอ่ะ แล้วมันจะสมบูรณ์
เนี่ย ให้เอาออกหมดกิ่งไม่
พอลูกที่เหลือมันจะสมบูรณ์แล้วเราก็เก็บขายได้
มีที่ต้องออกหมดมา ออกเลยสามกิ่ง
ตามมาตรฐานนี่ไงเนี่ย
สามง่า
รุ่นน้ำมั่งว่ารุ่นน้ำมั่งที่ว่าลูกๆอ่ะ
เยอะจัด
ให้มันกิ่งมันเนี่ย กิ่งมันให้ออกอีก
ครับ โอ้ดีมากสวย อาจารย์ท่านชื่นใจ เห็นพวกเราทำตั้งด้วยความตั้งใจ อาจารย์นฤสันไม่ค่อยได้ออกไปไหน
อ๋อแค่ไหนแกข้าวข้าวก็อยู่แต่ในโลมนะก็อยู่แต่ในแอร์
ครับ เพราะว่าจริงๆเลยเรา ติดตามดูแลอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ท่านมีโอกาสมาเนี่ย เพราะว่าอยากให้พี่น้องเกษตรกรปฏิบัติกับสวนโกโก้ที่เราได้ปลูกไปได้อย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าเราปฏิบัติได้ตามคำแนะนำผลผลิตที่ออกมันก็จะออกมาแล้วก็เก็บได้ทุกเดือนอย่างน้อย อายุเขายังเพิ่ง2 ปีกว่าๆมันยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ครับ ลูกก็ควรจะเอาไว้น้อยๆครับผม
ข้าวแล้วมาอาจารย์เนี่ย
ตัดทิ้งไปเลย
ครับผม ก็เป็นที่น่ายินดีครับ วันนี้ท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารละอองศรีมานะครับ ก็เป็น สวนตัวอย่างที่ท่านอาจารย์อยากมาพบพูดคุยแล้วก็แนะนำให้พวกเรา ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่ท่านเจ้าของสายพันธุ์ได้มาติดตามดูแลมาแนะนำพวกเราดีมาก ท่านอยากมามาก แล้วก็อยากมาพูดคุยกับเรา สิ่งที่เป็นประโยชน์เราเก็บไว้แล้วก็ไปแนะนำเกษตรกรคนอื่น เพื่อให้เรามีรายได้ตรงนี้ ในการปลูกโกโก้เราในอายุ 30 ปีเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย30 ปีที่เราเก็บเกี่ยวในสัญญาของมาร์คลินเนี่ยมันได้อยู่แล้ว แต่เรื่องจริงของโกโก้มันได้ 50 ปี เพราะฉะนั้นในปีแรกของการออกผลผลิตก็คือในปีที่2ของการปลูกเนี่ย เราอย่าไปกังวลว่าเสียดาย บางคนไม่กล้าตัด บางคนเห็นแล้วยิ่งปล่อยยิ่งเยอะยิ่งนั้นเสร็จแล้วลูกมันก็เข้าเนี้ยเนี่ยเหตุผลเห็นไหมครับ
มันยัง เออ
ลูกมันจะเล็ก
อืม
ลูกมันจะยังเล็กอยู่ แล้วก็ไขมันในเมล็ดเม็ดจะอาจจะยังไม่เต็มฝักเม็ดจะรีบ
ตรงแก้ง
ไขมันในเมล็ดยังไม่สูง 52% เข้าโรงงานไป โรงงานเขาก็เอาไปแปรรูปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเสียดายในปีที่2ของการออกผลผลิตเนี่ย เพราะฉะนั้นในปีที่3จะสมบูรณ์ที่สุด เนาะก็บอกพี่น้องเกษตรกรให้เข้าใจนะครับ ก็เป็นโอกาสดีครับต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับเราเดี๋ยวเราไปดูกันตรงที่อาจารย์ดร.สันจะเพิ่มเติมอะไรครับ